สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 22-28 พฤษภาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับความแข็งแกร่งนะคะ ความกล้าหาญ บรรยากาศที่มีการจัดวางนะคะ การควบคุมทั้งจิตใจตัวเองนะคะ หรือเรื่องของการใช้ความสามารถมีความอึดอดทนมากขึ้น การงานนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับทุกงานเลยนะคะ ทุกงานทุกธุรกิจที่ทำอยู่ มีโอกาสได้แสดงฝีมือนะคะ ใครที่มีลูกน้องบริวาร คุณเองเป็นผู้นำนะคะ ก็จะมี บรรยากาศที่จริงจังมากขึ้น ลูกน้องก็จะพร้อมร่วมมือร่วมใจนะคะ เอาใจใส่กันมากขึ้น ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับคู่แข่งต่างๆ คุณสามารถเอาชนะได้นะคะ เกี่ยวกับ ความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ ช่วงนี้จะทำได้ดีนะคะ ใครที่อยากจัดแจงปัญหา เคลียร์ปัญหา ช่วงนี้ก็จะมีภาษีที่เหนือกว่า ทำให้สามารถจัดแจงจัดการทุกเรื่องได้เป็นอย่างดีนะคะ การเงินก็เช่นกันนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะที่จะเคลียร์เรื่องของลูกหนี้เจ้าหนี้ต่างๆ หรือเกี่ยวกับรายรับที่มากขึ้นนะคะ มีโอกาสทำมากได้มาก มีโอกาสได้หาเงินหรือได้เก็บเงินมากขึ้น สุขภาพนะคะ ช่วงนี้พลังกายเต็มที่เลยนะคะ พลังใจก็แข็งแกร่งเช่นกัน พร้อมลุยเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้อง เน้นในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตไปก่อนนะคะ สักระยะจึงจะพบเจอคนที่ถูกใจ หรือถ้ามี เจอแล้วนะคะ พบเจอแล้วก็เกี่ยวกับ การที่ต้องศึกษาดูใจกันอีกสักระยะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักมีความสวีทหวานนะคะ คนรักก็เกรงอกเกรงใจชาวพิจิก ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้ลงตัวในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ